ยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้ใส่ก็ยัง
อืม กินหมูกระทะพี่น้อง
โอ้ย
อ้าว กับสี่มันขายมากดหน่อย สองสุดบ่ สุดสำคัญเบิดบ่เนี่ย
สามร้อยทำนี่แหละ
สุดสุดละสามร้อยสำคัญเบิดเนาะ
ตัวแถมมัน
เออตัวนั้นแหละสุดแถม
ตัวแถมบ่ได้เป๊ปซี่เนาะ
เคยสิมีตัวแถม
เนี่ยเป๊ปซี่น้อยนี่
สามร้อยเล่นแต่เท่านั้น
อ่าสี่น้อย
งาม
อันนั้นพัน เจ้าน่ะพันได้ใหญ่เลย
เอา
สามร้อย
แต่น้ำจิ้มมันบ่แซ่บ
อิหยังน้ำจิ้มนี่นะมันให้น้ำจิ้มนี่มาเนาะ บง มาแล้วมาแล้ว
ทำไมจะมากินตากแดด
อ่ะบ่บ่แดดดอกซั่นนี่
หัวดำเหรอ
เออ ยันดำบ่
แบบดำไปนอกคนกระขาว
เออเป็นคนขาว
ขาวดำ
เบิ่งเอาคนขาว
โอ้ย โอ้ย
น้ำจิ้มมันนี่เนาะอืมผักอยู่เลย
เออเรื่องเสียงอะ
เนาะ กินหมูกระทะ ชื่อ สุดหนึ่งเขาแถมสุดหนึ่ง
เลย เออ
น้ำมันเหลืองเอาเนาะ
ไปได้แน่ ตอนไหนเป็นยังวะ
คือยังมาให้วะ
ก็เอาให้ยังวะเขาเอาให้มา
เอ้ยตัวนี้ก็แถมน่ะ
เออเขามากับชุดแถมมาเลยโอ้ยเสือกับบ่ใช่
แถมมันยังมันก็เป็นใบที่สิบเหมือนบ่
การยังว่าใบที่สิบเขาแถมมาชุดหนึ่ง ที่สิบแล้วเขาเอาไปแต่เก้าใบ
เอาแถมตัวแถมมันยังให้ใบนี้มาอยู่เลย
เออยังให้ใบหนึ่งก็คือว่าวอยู่เด้
โอ้ย
เอาชุดที่สิบเอ็ดไง
อ้าวมันก็ปกติตัวแถมมันก็บ่ต้องมีใบเหรอวะ
อ่ะ ก็มีละใบมัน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 ใบที่ที่สิบนี่ตัวนี้แล้วก็เขาแถมมาตัวนั้น มาตัวนั้น
เออใบตัวสิบเอ็ดแหละตัวนี้นะตัวสิบก็ไปของเขาเลยเข้าไป
อืม อ่า
ยังให้ตัวแถมคือให้ใบ
ว่าย
เอาเขาก็ให้แล้วตัวเดียวฉันก็คน
อ้าวเขาบ่ได้ซื้อเนาะ
ครับ
ไปซื้อไปซะเขาแถมมาให้
เออปกติเขาบ่ให้เด้
เขาให้แล้วผม จักหลับ มัน แก
แกะใส่กันแล้วบ่ เออหลายแต่เนาะ ปานนั้นสิไปซื้อหมูมาใส่อีก
ไป
บ่หน่อย
นะ
ปานนั้นสิไปซื้อหมูมาใส่
ให้แล้วเหรอ
จักไปแล้ว
ไป
บ้าบ่
อืม
ใหญ่เลย ไม่ถูกเออไม่ถูก จักคน
เอา
สี่คน
ไม่ได้
ดูมี
อ้าว ข้าวแทงเลย
เอาไว้บ่
แถมไม่ถูกก็แถมลายเนาะ
ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
หมู
น้ำซุป
อ้าวกินกินกิน
มามามานั่งลงมึงอ่ะ
ด้วยนางยังไง
กินเลย
อ้าวว้าโอ้ยกิน
หาเงินแทบตาย
นะ
เห็นมาแล้วจะฉีกถิ่มลงมากินโอ้ความสูง
กิน
ไปไหวเอง
เห็นแล้วบ่ เห็นยัง
นะ
ฮะเห็นหรือยัง
เอาไว้เองแล้วก็หาแทบตาย
เห็นเลยเนาะ
โอ้ แต่เป็นขนมสิเหยียบถิ่มเลย
ลมเนี่ยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเลย
ลมของแท้เหรอ ฮาตาลิ ของแท้
ไม่ใช่บอกว่า อะไร ขาดใหญ่มันคือหน่อยจัง
อืม สำนี่แหละ
นี่แล้วค่ะ
เอาตัวใหญ่แบบมุนเอาเลย
เอาแบบกินแบบมันมุนเลยบ่ สุกแล้วบ่เนี่ย
เขาจะหูบ่
อืม
เขาจะหูบ่
กินอยู่ไสกินอยู่ห้องอ่ะบ่แม่นอยู่ห้องระเบียงห้องเนาะ
ฮ้อนเนาะ
เดี๋ยวดับป่าระเบียงก็ได้กิน
ไฟแห้งบ่
อืม
อยู่แล้วมันนั่นอยู่แล้ว
อืม
กินบ่ทันมันไฟ
พอดีแล้ว บ่แห้งไปแล้ว ใจเย็นใจเย็น
กินก็ได้บ่ต้องกันนั่นดอก
ใจเย็น
เกินไปเลย
ฮะ
เกินไป
ใจเย็นเลยใจเย็น
เรากินเรากินไว้แล้วมันจะอยู่อ่ะ
กินอยู่ร้านอิ่มไว้แล้วเนาะ
มันหลาย
หมูนี่นุ่มเนาะเขามักอันนั้นนะ
เลย เบิ่งอยู่รสชิมแจ่วเป็นรสชาติมันเป็นจังได
อืมนุ่ม
ผักอยู่บนรสชาติเป็น
เป็นบ่ย่างนะว่ะมันสิไหม้น้ำหม้ออันนั้นวางมันสุก
อือฮึ อืมผักของกินดิบ
ใช้กับมากระเมนเลย ย่างกุ้ง
หมูชิ้นใหญ่กว่าเนาะมันก็เม็ดบางๆ
ไปงานหันนะ
อันนี้คือมีแต่ผู้หญิงมา ออกมาแล้วบ่ลูกน้อง
เจ้าของเราแหละ
ก็นั่นแหละ
ผู้หญิงก็เนี่ยได้
เออมีแต่ผู้หญิงปกติอะมีแต่ลูกน้องมา ออกหมดเลย
อ๋อแล้วส่งงานเลย
ออกโควิดเนาะ ส่งเองเนาะ
แล้วก็เบิดงานใหญ่
แต่เฮ็ดอาหารน้อย
แล้วส่ง จะสั่งแต่ก่อนแล้วเราไปส่ง
อ๋อ
เนาะ
เออ
แต่ละที่ป้าหมอเป็นเดือน
เรามั่นใจเด้เราว่ามันบ่เสียอยู่ในนี้
โอ้ยเจ๊อย่าไปไหว้นายนะฮะรับอีก
เจ๊เจ๊ไปเก็บ
เจ๊เราไปเก็บไว้
เราไปจิ้มทำได้อะ
เก็บหมอเสียเก็บเงินกันแล้ว
เตรียมเก็บเงินเหรอลืม
คือใช่ไหม
มาหาอยู่แล้วแล้วหามาทัน
เอาน้ำใส่ด้วย เอาน้ำเทอีก
ดีแต่เรามา
เทน้ำใส่เลย
น้ำนั่นข้างหลัง มันเป็น แกะ
กูเห็นน้ำไหม
เถิงถึง
นั่นน่ะ
อืมว่า
เออ ใส่แล้ว
น้ำมันเรื่องเขาเนาะเลย คือน้ำต้มหยังก็
นะเดี๋ยว
ชาเขียว
เปรี้ยวใช่ไหม
พอๆลดเลยลงเลย
พอแล้วนะ
แค่มาอยู่คืน กินทีเดียว
อืม
เอาเอาตังค์มา
เอามาเอาก็ได้เอาก็ได้
ไว้นั่งตรงข้ามกับยูทูบเบอร์
มา
มามา
หนังไปสิละ
นี่ก็
พุทธโนบุมาเนาะพุทธโน
กินชิ้นดา อ๋อยังไม่เช้าเนี่ยปลากระเทียมกันเลยเนาะเทียงกินละเทียงหมูกระทะนะ
อืม บ่เลือกปลาหมึกปลาหมึกบ่เลย
เออผมว่าเป็นไง
เออใส่ปลาหมึก
เอาเอา จะได้ปลาหมึก
ฮะ
โอ้กินไวน์อีก
โอ้ย ขาว
มีไวน์อีก
มีน้ำแข็งคือครับเนาะ
ไวน์เคยกินกับน้ำแข็ง
อืม
ตลกนะ
เอามาใส่น้ำแข็งเขาไปกินกับน้ำแข็งมาซะ
นี่บอกแล้วว่าใส่ตะเกียบมันใส่ยากมันกินแบบนี้ เสียบเอาเลยง่าย
เป็นจังได ง่ายสุดบ่
โอ้ย นี่แบบนี้
ๆบริลาด
ที่จะหาตะเกียบไปเสียบเอง
มาเนาะ
อืม อืมอืม
เอาแห้งเนาะ
นัวมันนัวเนาะเด้อ นัวบ่ นัวได้เนื้อมัน
บนัว
เป็นยาก
ซีนมันน่ะนัว
บ่อยากโปรโมทร้านเขานะ
หืม
บ่อยากโปรโมทร้านเขานะบ่แซ่บ
เป็นเลยค่ะ
นี่ผักพี่น้อง
บ่แซ่บ
บ้านเราอยู่นี่กับไฟแดง
ไฟแดงแม่นบ่
เซเว่น
ไฟแดงทางไปหมูกระทะ ไปของไอเดีย
อืมแต่ว่า
ไปนอนที่ ที่จะห้องต้น
เตือบทันมาบ่
นั่ง
อืม
เอาที่อยู่เมา เย็นมันบ่
งานมามันขึ้นมานี่แล้วอะ มันบ่ไปไสดอก
มีคนอยู่ห้องกันอยู่หั่นมีคน
อืม
ทึกห้านี่แต่ทึกห้านี่เรียกมาพันไปครับ
อยู่ในห้องไปขึ้นมานี่
หยุดแล้วก่อน
ถึกให้แล้วบ่ไปดอกบ่
และปิดหน้า
บ่เรียนว่าเลย
เฮ็ดนี่เขาแกงกินได้บ่เฮ็ดเข็มเนี่ยได้แล้วเนาะ
แล้วถ้ามันมา
มีแกงขายอยู่
ถ้ามันมามันสิขึ้นมานี่แหละ
ได้บ่
ยังอยากจะไหลลงเนาะ
สุกเลยตอนนี้ก็ กินเลยกิน
อิ่มแล้ว
อิ่มในยา อิ่มในยาไป
แล้วกินทั้งหมดแล้ว
มื้อนั้นบ่อิ่มเด้
อืมมื้อนั้นบ่อิ่มมื้อนั้นกินเล็บหม้อมื้อนั้นพี่น้องบ่อิ่ม มื้อนี้กินเต็มที่มื้อนี้สองสุดมื้อนั้นสุดเดียวมื้อนั้นบ่อิ่ม อือฮึ นี่มึงจะกินมันต้องใส่ผักนำนี่ผักดิบนี่ อืม
แม่นทานบ่กล้าเนาะ
ทานบ่เท่านี้บ่
มันจะมี มันจะมี
อืม
ก็ดังแห้งหมดเลยฐานหน่อย
พอในตอนเดียว
เอาว่าอร่อยอร่อย อยากกินอาหารหรูสิ
ไอ้ปลาหมึกนี่ก็บ่เห็นนะ กัน ลง
นวดมันบ่ ไม่หนวดหมดแล้ว
ว่าปลาหมึกแข็งๆอะ
น้ำสด
มันน่าจะพอแล้ว
อ้าวเชียร์ของผมไปได้ทางไหน
เก็บผัก
ต้องการน้ำบ่
ไป
เดี๋ยวถ่ายถ่ายไปรถ